ไฟคลอกนักศึกษา รถไฟฟ้าดัง ประตูเปิดไม่ออก เว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานเหตุการณ์สลด กรณีครอบครัวของคริสตา มิเชล สึกาฮาระ นักศึกษาชาวสหรัฐวัย สิบเก้า ปี เสียชีวิตจากเหตุรถเทสลาไซเบอร์ทรัคพุ่งชนต้นไม้ด้วยความเร็วสูงจนไฟลุกท่วม เนื่องจากไม่สามารถออกมาจากรถได้ พ่อแม่ของเธอได้ยื่นฟ้องบริษัทเทสลาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าลูกสาวของพวกเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยในตอนแรก แต่เสียชีวิตจากการถูกไฟคลอกและสำลักควันเนื่องจากแบตเตอรี่ของรถเกิดไฟลุกไหม้ ในคำฟ้องร้องระบุว่าประตูของรถไซเบอร์ทรัคซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าอาจไม่ทำงานเมื่อเกิดการตัดไฟและปุ่มเปิดปิดประตูฉุกเฉินแบบแมนนวลมีตำแหน่งที่ซ่อนและใช้งานยาก ทำให้ลูกสาวของพวกเขาไม่สามารถหนีออกมาได้ ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทั้งทางร่างกายและจิตใจ ขณะติดอยู่ในรถที่กำลังลุกไหม้ เป็นเหตุให้คริสตามิเชล สึกาฮาระ นักศึกษาปีที่สอง เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน ส่วนผู้โดยสารอีกคนได้รับบาดเจ็บแต่รอดชีวิตเนื่องจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใช้ไม้ทุบกระจก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วในเมืองพิตมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนีย และเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาศาลในฟลอริดายังได้ตัดสินให้ครอบครัวของนักศึกษาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเทสลาได้รับเงินชดใช้กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์ ราว แปดพัน ล้านบาท จากกรณีรถไฟฟ้าไหม้และไม่สามารถเปิดประตูออกได้